สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ พบกันวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ ก็วันนี้จะพูดสองเรื่องเรื่องของเอ่อ แนะนำไฟฉายเหมือนเดิมครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นข้อมูลที่ตอบให้กับหลายๆท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก็ก่อนก่อนจะเข้าเรื่องก็มีหลายๆคนคอมเมนต์เสียมาว่าเอ๊ะทำไม ทำไมต้อง สวมหมวกด้วยทุกครั้งมีสองประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ โลโก้ข้างบน อย่างหมวกใบนี้เป็นของโรงงาน อุตสาหกรรมผลิตยางบางค้อหรือบางกอกพัฒนายาง บี เค เอฟ หรือยางตางูครับ อันนี้เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือ เอ่อ ผมผมเริ่มไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเวลาไม่สวมหมวกเนี่ยก็จะจะมี ไม่สวมหมวกใบนี้ก็จะคล้ายๆกับสวมหมวกกันน็อกนะครับ เอาเข้าประเด็นนะครับประเด็นคือเรื่องของไฟฉาย ที่ผมได้แนะนำไป แล้วเป็นไฟฉายรุ่นที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้นะครับ ซึ่งตอนนี้เกิดเกิดความสับสนกันนิดนึงระหว่าง รุ่นของแต่ละรุ่น ไฟฉาย รุ่นที่สับสนกันก็คือที่เป็นลายพรางทหารนะครับ รุ่นรุ่นลายพรางทหารเนี่ยจะมีอยู่สามรุ่นนะครับสามรุ่น เอารุ่นที่ ในเรื่องของราคาที่ต่ำสุดก่อน ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟ เอส ที แปดศูนย์ห้า นะครับ เอส ที แปดศูนย์ห้า ก็จะมีไฟแสงเหลืองแสงขาว แสงส้ม เป็นสวิตช์เร่งรีสวิตช์หมุนนะครับสวิตช์ volume หมุน อันนี้ ลายพรางทหารหัวเล็กสวิตช์หมุนที่ที่หลายๆท่านจะพูดกันมาแต่เขามีรหัสนะครับจะมีรหัสติดอยู่หน้ากล่อง ก็ท่านที่ซื้อไปใช้แล้วต้องการจะ สั่งซ้ำเนี่ย รหัสรุ่นจะมีฮะ เอส ที แปดศูนย์ห้า เป็นหัวเล็กสวิตช์หมุนมีแสงไฟสามสีนะครับ ส่วนรุ่นถัดมา ก็จะเป็นรุ่นของ เอส ที ตองสองซึ่งตัวนี้เป็นเป็นรุ่นแรกที่ผมได้เอามาแนะนำลูกค้านะครับวางตลาดคือเป็นรุ่น เอส ที สอง สามตัวหรือตองสองก็จะมีแสง แสงอยู่สามสีเหมือนกันแสง ขาวแสงเหลืองแสงส้มแต่ที่นิยมกันก็จะเป็นแสงเหลืองกับแสงขาวในรุ่น S เอส ที สอง สามตัวตองสองลายทหารตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปุ่มกด อีกตัวล่าสุดของในกลุ่มกลุ่มที่เป็น หัวใหญ่ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์หมุนนะครับหัวใหญ่แต่สวิตช์หมุน รุ่น เอส ที ส องสองห้า นะครับ สองสองห้า คือหัวใหญ่เหมือนตองสองแต่เป็นสวิตช์หมุน แสงไฟก็เหมือนกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่ดำน้ำได้ดีก็คือจะเป็น เอส ที เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่กลุ่มอีกระดับหนึ่งนะฮะอีกอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ในเรื่องของราคาก็จะจะแพงกว่าทั้งสามรุ่น แต่เรื่องคุณภาพก็ว่ากันไปตามราคานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของไฟ ไฟ ดำน้ำนะฮะไฟดำน้ำของตาดาว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับที่ หลายๆท่านได้ได้ทักมาได้ ติดต่อมาทางช่องทาง Messenger โทรศัพท์หรือทาง ไลน์นะครับที่ต้องการจะอุดหนุนสนับสนุน คือผมเรียนว่าการทำคลิปของผมเนี่ยทำเพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ให้ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ ในเก้าจังหวัดภาคเหนือนะครับแล้วก็มี ร้านค้าประจำอำเภอประจำตำบลอยู่ แต่ท่านที่ต้องการที่จะให้ทางเราบริการหรือโทรมาสอบถามเนี่ยเราก็ยินดี แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของของทางเรานะครับ เพราะว่าหลายคนก็ ต้องการจะอุดหนุนสนับสนุน แต่ว่าทางเราก็มีเงื่อนไขของเรา ในกระบวนการต่างๆนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ